สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมี ฮอนด้า แจ๊ส นะครับ ปี สองพันสี่ เกียร์ธรรมดานะครับทุกคนมานำเสนอ อ่ะเดี๋ยวไปกันแบบรวดเร็วเลยนะครับ เพราะเดี๋ยวถ้ามันเกินห้านาทีผมจะอัปโหลดลง ไม่ได้นะครับ มันมันจะไม่ได้แต่ผมรวบรัดเลย เกียร์ธรรมดาสีสันภายนอกนะทุกคน ให้ ดูกันครับ เดินข้ามเปนิดนึง สีสันภายนอกผมให้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน สวยเงาครับ สวยเงา ให้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีนิดหน่อยครับ มีช่วงหลังคานะครับ มันจะมี นิดหน่อยครับ นิดหน่อย ไม่เยอะครับ ดูไม่น่าเกลียดครับทุกคน แต่รอบนอกจะสวยเลย รอบนอกนี่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทุกคน กระจกสวยใสครับ อ่ะมาดูภาษีกันครับ ภาษี สิบหก มกราคม หกเก้า ใช้ยาวครับทุกคน เกียร์ mt เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ยังไม่เป็นเทคนะครับทุกคน ยังเป็น idsi อยู่ครับ ยังไม่เป็น วีเทค นะทุกคน แต่ประหยัดประหยัดขับดีทุกคน มาดูภายในครับ วันนี้ไม่ได้ใช้ไม้ถือครับ ใช้ มือถือถือเอาครับ แผงประตูครับทุกคน กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบสี่บานนะครับ ใช้ได้สี่บาน ครบสี่บาน เบาะภายในสวยนะ ไม่แตกไม่ขาดนะทุกคน มี ย่นๆนิดหน่อยตามการใช้งานแต่ไม่ขาดนะทุกคน คอนโซลสวยครับ อ่า มองข้างปรับได้นะนี่ครับ มองข้างปรับได้นะทุกคน นี่ครับ เกียร์ mt ทุกคน เกียร์ธรรมดา แอร์นี่เย็นหนาวเลยนะทุกคน หนาวเลยผมบอกครับ แอร์นี่หนาวเลย ใครชอบเย็นๆเนี่ย ถูกใจแน่นอนครับ นะครับเบาะ แผงประตูครับดู ตอนหลังนะทุกคน แผงประตูนะครับ เบาะภายในทุกคน ไม่แตกไม่ขาดครับ ผ้าหลังคาสวยๆเลยทุกคน ไม่มียันไม่มีอักขระนะครับ <laughs> อันนี้ไม่ไม่ไม่มีอักขระนะครับ ข้างหลัง ไม่มียางอะไรนะครับทุกคน ไม่มียางอะไร อ่า มันแลดู รีวิวแบบรีบๆนะครับเอานะเกือบเลย เพราะว่าผมเคยลงอัดเกินห้านาทีแล้วมันโพสต์ลงไม่ได้นะครับ นะครับ แผงประตูเบาะหลังทุกคนไม่แตกไม่ขาดนะครับ มันโพสต์ลงไม่ได้ครับแต่ถ้าผมเอาลงใน YouTube มันเกินได้แต่ในในกลุ่มนะครับในหรือในหน้า Facebook นะครับมันมันไม่อนุญาตนะครับ ผมก็เลยต้องรีบรีวิวหน่อยทุกคน แผงประตูนะครับ เดี๋ยวมีภาพนิ่งให้ดูทุกคนผมถ่ายภาพนิ่งก็ดูภาพนิ่งประกอบด้วยนะครับ ก็จะรีวิวให้เห็นคันจริงนะครับทุกคนแล้วก็ดู เป็นคลิปแล้วก็มีภาพนิ่งให้ดูทุกคนอ่านี่ครับ ภายในสวยเบาะสวยทุกคนภายในสวยครับแอร์เย็นกระจกไฟฟ้าครบสี่บานทุกคนมองข้างปรับไฟฟ้าได้ภาษีไม่ขาดเดี๋ยวดูห้องเครื่องนานสามนาทีนะครับทุกคน เดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงนะครับทุกคนสตาร์ทให้ดู อ่าสตาร์ททีเดียวติดนะครับทุกคน สตาร์ทติดง่ายแอร์เย็นเจี๊ยบทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงก่อนนะครับทุกคน ห้องเครื่องครับ เครื่องเงียบครับทุกคน แต่คันนี้ผมบอกให้ฟังครับ เจ้าของเดิมเคยติดแก๊สมานะครับแต่ไม่ลงเล่มนะทุกคน เดี๋ยวให้ดู ไม่ดันไม่ฟองนะครับทุกคนเดี๋ยววางฝาหม้อน้ำก่อนนะครับ ไม่ไอนะครับทุกคน อ่า นี่ครับ ไม่ดันไม่ฟองนะครับ สี่นาทีแล้ว อ่าโอเคครับทุกคน อ่า มาดูรถและทดลองขับได้ที่อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วนะครับทุกคนผมชื่อโต้งนะครับเบอร์โทรผมศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด แปด สาม อ่ามาทดลองขับดูได้ครับตัวจริงนะครับทุกคนอ่ะราคาครับผมเสนอขายที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทพอครับทุกคนเอาไปใช้กันคุ้มๆเลยครับประหยัดประหยัดทุกคน โทรมาสอบถามได้ครับรายละเอียดนะครับเป็นรถเป็นแบบไหนยังไงเดี๋ยวผมมีภาพนิ่งประกอบไปด้วยนะครับในการอ่าจะดูแบบไหนทุกซอกทุกมุมนะครับทุกคนโทรมาสอบถามได้ทดลองขับได้เอาไปใช้แบบคุ้มๆประหยัดประหยัดทุกคนประหยัดน้ำมันด้วยครับทุกคนใช้ดี ฮอนด้า แจ๊ส นะครับเกียร์ธรรมดาขับมันๆหมดปัญหาเกียร์ออโต้ที่เปลี่ยนช้าหรืออ่าสะดุดอ่าโอเคเดี๋ยวห้าทีขอบคุณครับทุกคนฝากติดตามผมด้วยนะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ อ่า <coughs> มาครับทุกคนนี่เป็นคลิปต่อนะครับ อ่าเมื่อกี้ผมทำไม่เกินห้านาทีเพื่อจะลงอ่าลงใน Facebook นะครับแต่ผมจะทำเป็นคลิปต่อเพื่อเอาลง YouTube นะครับทุกคนนี่ถ้าใครดูที่ช่อง YouTube ก็จะเห็น อ่าเป็นคลิปต่อกันมาเลยนะครับ <coughs> มาทุกคนเพราะ YouTube อาจจะลงได้เกินห้านาทีอยู่แล้วนะครับมาผมจะพาดูแบบละเอียดละเอียดอีกทีทุกคน เครื่องเครื่องเกียร์ดีนะครับทุกคน ช่วงล่างแน่นเลี้ยวไม่ดังขับร้อยกว่านี่ปล่อยมือได้สบายนะทุกคน เดี๋ยวเครื่องเกียร์ให้ดูนะครับอันนี้ก็สีสันภายนอกก็ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนอันนี้รีวิวได้สบายแล้วเพราะเอาลง YouTube แล้วครับทุกคน ไปไปดูกันแบบละเอียด ทุกคน รถเคยเจ้าของเดิมเคยใช้แก๊สมาครับทุกคนแต่ถอดออกไปแล้วแล้วไม่ได้แจ้งลงเล่มนะครับนี่ครับ อ่าทุกคนนี่ครับไม่มียางอะไหล่นะครับทุกคน ไม่มียางอะไหล่ นี่ครับ เบาะหลัง ปัดน้ำฝนหลังใช้ได้ครบครับ ล้อแม็กขอบสิบห้านะทุกคน ล้อแม็กงานไทยนะครับทุกคน ก็ ให้ดูภายใน แบบ โทรมาสอบถามได้ครับทุกคนภายในสวยเลยนะครับกระจกไฟฟ้าครบสี่บานมีกันสาดให้ด้วยทุกคนสี่ข้างสวยๆภาษีไม่ขาดทุกคน ให้ดูห้องเครื่องทุกคน ไม่ดันนะครับไม่ดันไม่ไอนะครับเครื่องเกียร์ดีน้ำมันเครื่องนี้เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับทุกคนผมเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ เอาไปใช้ได้เลยเอาไปใช้ก็เติมน้ำมันใช้ได้เลยทุกคน ช่วงล่างดีล้อแม็ก นะครับแอร์เย็นเย็นหนาวเลยนะครับทุกคน ยางนี่ก็ ใช้ได้อีก เป็นปีครับผมว่าให้ให้อีกเป็นปีได้สบายเลยครับยางปียี่สิบสองนะครับดอกยังเหลืออีกใช้ได้เป็นปีทุกคน ก็ โทรมาสอบถามได้ครับผมชื่อโต้งนะครับทุกคน ก็มาทดลองขับได้ที่อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วหรือ ปักหมุดมาที่สหกรณ์โคนมนะครับตรงนั้นจะเป็นปั๊มคาเทค อยู่จุดอยู่ติดกับสหกรณ์โคนมนะทุกคน มาทดลองขับได้ครับประหยัดประหยัดมันเป็นเกียร์ธรรมดามันจะประหยัดนะครับประหยัดกว่าเกียร์ออโต้แล้วก็ตัดปัญหาเรื่องพวกเกียร์ออโต้ในปีเก่าๆอ่ะส่วนใหญ่มันจะ มันก็จะเจอน้อยคันนะครับที่มันจะสมบูรณ์นะครับต้องต้องบอกกันตรงๆนอกจากถ้าว่าเจ้าของเดิมเขาใช้แล้วเขาเคย overhaul มาแล้วหรืออ่า หรือใช้ถนอมหรือที่ไม่มีปัญหาอาจจะมีจะเจอก็ได้แต่ก็จะมีสัก อ่าสิบคันก็จะเจอสักคันสองคันนะครับที่เกียร์มันจะ อ่าไม่ค่อยสมบูรณ์ต้องบอกตรงๆแต่เกียร์ธรรมดาตัดปัญหาได้เลยทุกคนมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วเกียร์ธรรมดาและขับสนุกถ้าคนที่ชอบ อ่าไม่ชอบความ ต้องเรียกว่าอ่าอืดอาดของออโต้ครับจะชอบแบบปราดเปรียวนะครับขับ พุ่งๆขับแบบว่าทันใจทันใจก็เกียร์ธรรมดานี่แหละครับทุกคน อ่าภายในให้ดูอีกรอบทุกคน เพราะใน YouTube ดูได้ครับทุกคนดูละเอียดดูไม่ต้องรีบก็ได้ครับ ผมต้องตัดเป็นสองคลิปแต่คนที่อ่าที่ดูใน Facebook ก็จะดูแค่ห้านาทีแรกที่ผมรีวิวไปนะครับทุกคนกระจกไฟฟ้าสี่บานใช้ได้ทุกคนมองข้างปรับไฟฟ้าภายในสวยนะครับทุกคน แอร์เย็นเย็นหนาวเลยนะครับแอร์นี่เย็นหนาวเลย ภายใน ผ้าหลังคาสวยไม่มีไม่มีลงยันอักขระนะครับทุกคน นะดูเบาะหลังนะครับทุกคน เบาะหลัง นิดๆหน่อยๆครับแต่ไม่ขาดนะครับ ทุกคน อันนี้ก็มีย่นนิดนึงแต่ไม่ขาดนะทุกคนตามการใช้งานก็มีนี่ครับนิดหน่อยผมให้ดูละเอียดนะครับทุกคน ช่วงล่างดีก็ ก็จบแล้วครับ น้ำมันเครื่องถ่ายให้ใหม่แล้วนี่ครับ เบาะหลังนะทุกคน น่าน่าใช้น่านั่งครับทุกคน มีมี วิ่งหลังให้ด้วย ก็ หกหมื่นเก้าพันบาททุกคนดีกว่าขี่มอไซค์อะครับ มอไซค์ก็ เดี๋ยวนี้ก็ <laughs> เกินหกหมื่นมีเยอะหลายรุ่นอยู่ครับทุกคนเอาไป หารถเก๋งเอาไว้ใช้ อ่า ไปกันได้หลายคนรับส่งลูกหลานไปธุระไปตลาดได้ราคามอไซค์คุ้มๆครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคนคลิปนี้ <laughs> ก็รวมๆแล้วก็จะสิบนาทีนะครับจากคลิปแรกแล้วเป็นคลิปที่สองนะครับทุกคนอ่าเข้ามาทดลองขับได้ครับทุกคนโทรมาสอบถามได้ ยินดี คำปรึกษาครับ สอบถามรถเป็นแบบไหนยังไงทุกคน หกหมื่นเก้าพัน บาท เอาไปใช้แบบคุ้มๆนะครับทุกคนราคามอไซค์แบ่งปันกันไปครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะ ได้เห็นทุกมุมแล้วนะครับทุกคนได้รายละเอียดนะครับแต่อยากสอบถามหรืออยากรีวิวดูรถคันจริงก็แอดไลน์มาได้หรือ Facebook ผมก็ได้ครับ Facebook ผมก็ชื่อโต้ง เอส ที บี นะครับอ่าจะได้ติดต่อกันได้เป็นเพื่อนในเฟซดูจาก YouTube แล้วอยากเป็นเพื่อนในเฟซนะครับมาดูความเคลื่อนไหวของผมดูว่าผม อ่า อัพ โพสต์โซเชียลยังไงนะครับจะได้เป็นเพื่อนกันนะครับทุกคน อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าฝากไว้ด้วยก็มีแค่นี้ครับทุกคน ฮอนด้า แจ๊ส นะครับเอาไปใช้กันคุ้มๆเลย ก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับเผื่อมีคลิปไหน อ่าเออเผื่อมีรถรุ่นไหนยังไงมานำเสนอเพื่อนๆจะได้ได้เห็นก่อนนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ เท่านี้ก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบายครับ